กลับมาติดตามรับชมรับฟังเรื่องเล่ากับเราเปิดตำนานกันต่อครับ ในคลิปนี้จะพาไปพบกับเรื่องราวของสิบสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่มหาวิทยาลัยขอเรื่องอะไรก็สมหวังและวิธีการไหว้บูชาหรือขอพรนั่นเองครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มหาวิทยาลัยต่างๆเชื่อว่าหลายๆคนคงจะเคยได้ยินเรื่องเล่าความเชื่อหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆประจำมหาวิทยาลัยของตนเองกันมาบ้างแล้วแต่ก็อาจจะยังมีใครหลายๆคนที่ไม่รู้กับเรื่องราวความเชื่อเหล่านี้ซึ่งวันนี้เปิดตำนานได้รวบรวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับมหาวิทยาลัยมาตั้งแต่ก่อตั้งมหาวิทยาลัยหรืออยู่คู่กันมาอย่างยาวนานและยังเป็นสิ่งที่นิสิตนักศึกษาทั้งหลายต่างให้ความเคารพสักการะบูชากันอีกด้วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์มหาวิทยาลัยต่างๆซึ่งเราจะได้เห็นจากการไปไหว้ขอพรในช่วงใกล้สอบหรือสำหรับน้องๆบางคนที่ต้องการเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยนั้นๆก็มักจะไปขอพรกับการสอบเพื่อให้ตนเองสามารถสอบเข้าเรียนต่อที่นี่กันให้ได้ จะมีที่ไหนกันบ้างลองไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ หนึ่ง มหาวิทยาลัยศรีนครินทราวิโรธสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ของมหาวิทยาลัยศรีนครินทราวิโรธได้แก่ หอพระมหาวิทยาลัยศรีนครินทราวิโรธ หม่อมหลวงปิ่นมาลากุล และอนุสาวรีย์ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สาโรจน์บัวศรี สำหรับหอพระเป็นศูนย์รวมใจของทุกคนในมหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นสถานที่ไหว้ขอพรของเหล่านักศึกษา ว่ากันว่าพระที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากๆจะสอบหรือจะทำอะไรก็มาขอพรกันที่นี่ และมักจะสมหวังกันทุกคน การไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธไม่มีพิธีอะไรมาก ไหว้แบบปกติทั่วไปเหมือนเราไหว้พระแค่มีดอกไม้หรือพวงมาลัยจะเป็นดอกไม้ชนิดไหนก็ได้ที่เราหาได้ แต่ที่สำคัญต้องเป็นสิ่งที่เหมาะสมด้วยที่เหลือก็แค่ใช้ใจตั้งจิตอธิษฐานให้คำขอนั้นสมหวังเท่านั้นเอง สอง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พระพิรุณทรงนาค เทพสำคัญที่เป็นตราสัญลักษณ์ประจำมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวเกษตรศาสตร์นับถือกันมาก ซึ่งนอกจากพระพิรุณทรงนาคแล้ว ชาวเกษตรศาสตร์ยังนิยมไหว้อนุสาวรีย์สามบุรพาจารย์อีกด้วย วิธีการไหว้ขั้นตอนการไหว้ขอพรพระพิรุณทรงนาคและอนุสาวรีย์สามบุรพาจารย์ มีวิธีการไหว้ที่ไม่ยากเลยก็คือ เพียงแค่เตรียมธูปเทียนและดอกไม้ พร้อมเครื่องไหว้ต่างๆตามปกติที่เรานิยมนำมาไหว้กัน ก็สามารถไหว้ขอพรได้แล้ว ส่วนการแก้บนอนุสาวรีย์สามบุรพาจารย์ที่นักศึกษาเกษตรศาสตร์นิยมทำกันก็คือการนั่งเล่นหมากฮอตตอนเที่ยงคืนหรือถวายน้ำแดงม้าลายไก่ชน และธูปเทียนของไหว้ต่างๆตามที่เราสะดวกได้เลย สาม จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สถานที่สำคัญที่นิสิตนักศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นิยมไหว้ขอพรกันนั่นก็คือการไหว้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ผู้ซึ่งเป็นที่นับถือของใครหลายคนในประเทศ และยังเป็นบุคคลที่ชาวจุฬาให้ความเคารพเป็นอย่างสูง และนิยมไหว้ขอพรกัน เรียกว่าไหว้กันทั้งเด็กที่ติดจุฬาไปจนถึงนักศึกษาในมหาวิทยาลัยกันเลยทีเดียว งานนี้ใครฝันอยากเข้าเรียนต่อที่จุฬาก็ลองไปไหว้ขอพรกันได้เลย วิธีการไหว้ขอพร รัชกาลที่ห้านิยมไหว้ในวันอังคาร ซึ่งเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระองค์ และวันพฤหัสบดี เพราะเป็นวันครู สำหรับของไหว้ที่นิยมกันได้แก่ หนึ่ง มะพร้าวอ่อน สอง กล้วยน้ำว้า สาม ทองหยิบทองหยอด สี่ บรั่นดี ห้า ซิก้าหรือเครื่องเส้นยาสูบ หก ข้าวคลุกกะปิ เจ็ด ดอกกุหลาบสีชมพู ใครที่ไม่สะดวกจัดเครื่องไหว้ครบตามที่กล่าวมา แนะนำให้ไหว้ด้วยดอกกุหลาบสีชมพูแทนก็ได้เช่นกัน คนที่เพิ่งไหว้บูชาครั้งแรก ให้จุดธูปสิบหกดอก ส่วนครั้งต่อไปก็จุดแค่เก้าดอกเท่านั้นในการไหว้ สี่ มหาวิทยาลัยศิลปากร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ใครๆต่างก็นิยมมาขอพร ประจำมหาวิทยาลัยศิลปากร คือพระพิฆเนศ ศาลเจ้าแม่เฮงหลุย และศาลขาว นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวศิลปากรนับถือกันมาอย่างยาวนาน จะขออะไร ปรารถนาเรื่องไหน นักศึกษาก็ชอบไปขอพรให้ประสบความสำเร็จ รวมทั้งคนที่อยากเข้าเรียนที่ศิลปากร ก็นิยมไปไหว้ขอพรที่นี่กันเป็นจำนวนมาก การไหว้ พระพิฆเนศไหว้ด้วยพวงมาลัยดอกดาวเรือง นมจืดหรือน้ำแดง และน้ำเปล่า พร้อมกับจุดธูปห้าดอก เพื่อขอพรให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ต้องการ ส่วนศาลเจ้าแม่เฮงหลุยและศาลขาว เจ้าศิลปากรนิยมไหว้โดยการนำพวงมาลัย ดอกไม้หรือดอกกุหลาบ ซึ่งจะจุดธูปหรือไม่จุดก็ตามที่เราสะดวก สำหรับศาลเจ้าแม่เฮงหลุยนั้น เมื่อสิ่งที่ขอสำเร็จแล้วนั้น มักจะนิยมแก้บนด้วยตุ๊กตานางรำ ห้า มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สำหรับคนที่ฝันอยากเข้าศึกษาต่อมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นั้น สถาบันแห่งนี้ก็มีที่นิยมไปขอพรเหมือนกัน ก็คืออาจารย์ป่วย และหอพระมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ที่เชื่อกันว่าเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าจะไปขออะไร ก็จะสมหวังทุกเรื่อง ส่วนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ท่าพระจันทร์นั้น ศาลสิงโตทอง คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นับถือกันเป็นอย่างมาก การไหว้อาจารย์ป่วย นิยมใช้พวงมาลัยดอกดาวเรือง และตั้งจิตอธิษฐานสิ่งที่หวังไว้ให้สำเร็จ สำหรับศาลสิงโตทอง นิยมบนกันด้วยลูกแก้ว สร้อยไข่มุก เนื้อสด และผลไม้ต่างๆ ถ้าไม่สะดวกก็ไหว้ด้วยพวงมาลัย ดอกดาวเรืองได้เช่นกัน และเมื่อบนเสร็จแล้ว เชื่อกันว่าห้ามนำเนื้อสดหรือของแก้บนกลับไปรับประทานเด็ดขาด เพราะจะเกิดเรื่องร้ายขึ้น ส่วนหอพระมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นั้น ไหว้ตามปกติ มีแค่ดอกไม้ธูปเทียน ก็สามารถขอพรได้แล้ว หก มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ คือบุคคลอันเป็นที่เคารพของชาวพระจอมเกล้าธนบุรี ไม่ว่าจะทำอะไรก็ต้องไปกราบไหว้ขอพร ให้เกิดความมงคลแก่ชีวิต รวมทั้งนักเรียนที่อยากเข้ามาเรียนที่นี่ มักจะมาไหว้ขอพรให้สอบติดกันด้วย รวมทั้งนักศึกษาในมหาวิทยาลัย ก็ชอบมาไหว้ขอพรขอให้สอบผ่านกันเป็นประจำ ถือได้ว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญประจำพระจอมเกล้าธนบุรี ใครไปใครมาก็ต้องมาไหว้ขอพรกันที่นี่เลย การไหว้บูชาหรือขอพรรัชกาลที่สี่ นิยมไหว้ด้วยพวงมาลัยดอกไม้ จะดอกอะไรก็ได้ตามความเหมาะสม พร้อมทั้งเตรียมธูปจำนวนเก้าดอก และเทียน มาในการไหว้ขอพรอีกด้วย สำหรับการไหว้รัชกาลที่สี่นั้น ตามตำนานเล่าต่อกันมาว่า ใครที่อยากได้อะไร ให้ใช้วิธีขอ ห้ามบนเพื่อขอสิ่งนั้น สำหรับใครที่สนใจอยากไหว้ก็ควรใช้วิธีตามนี้ น่าจะส่งผลที่ดีให้เราได้สมปรารถนาดังที่เราหวังเอาไว้ เจ็ด สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง สำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำพระจอมเกล้าลาดกระบัง ที่นักศึกษาและคนที่สนใจอยากจะเข้าศึกษาต่อที่นี่ ชอบมาไหว้กันก็คือ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ ซึ่งเป็นกษัตริย์ประจำประเทศไทย ที่ชาวพระจอมเกล้าลาดกระบัง นับถือและมากราบไหว้กันอย่างยาวนาน ใครอยากสอบติดเข้าเรียนที่นี่ จะลองไปไหว้ดูก็ได้ สำหรับวิธีการไหว้รัชกาลที่สี่ในลาดกระบังนั้น มีข้อแตกต่างจากที่อื่นคือ การไหว้ขอพรจะต้องไหว้ด้วยท่าไหว้ทำความเคารพแบบโบราณ คือนั่งจันเข่ายกมือขึ้นถวายบังคม แบบทหารโบราณ ที่ชาวลาดกระบังนิยมปฏิบัติต่อกันมานาน ส่วนของที่ใช้ไหว้ก็คือ พวงมาลัยดอกไม้ จะเป็นดอกอะไรก็ตามความเหมาะสม ธูปเก้าดอกและเทียน เพื่อไหว้ขอพรในสิ่งที่หวังไว้ให้สำเร็จ แปด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือได้แก่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ซึ่งนักศึกษาส่วนใหญ่จะมาไหว้ขอพรขอให้สอบผ่านหรือสอบติด เป็นที่เคารพบูชามากๆ โดยเฉพาะเด็กทางคณะวิทยาศาสตร์ เพราะพระองค์ทรงเป็นบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยนั่นเอง วิธีการไหว้บูชาขอพรรัชกาลที่สี่นั้น นิยมไหว้ด้วยพวงมาลัยดอกไม้ตามสะดวก เป็นดอกอะไรก็ได้ และต้องมีเทียนและธูปจำนวนเก้าดอก สำหรับการไหว้ขอพร ใครที่ขอแล้วสมหวัง มักจะมาแก้บนด้วยการถวายกล้องชนิดต่างๆ เช่นกล้องถ่ายรูป กล้องส่องทางไกลเป็นต้น เก้า มหาวิทยาลัยมหิดล สมเด็จพระมหิดลตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนนก หรือที่ใครรู้จักกันในนามสมเด็จพ่อของรัชกาลที่เก้า คือบุคคลสำคัญที่นักศึกษาและทุกคนในมหาวิทยาลัยนับถือ และมากราบไหว้กัน และมักจะมีนักศึกษาไหว้ขอพรกันในช่วงสอบกันเป็นจำนวนมาก ใครที่สนใจอยากเรียนที่นี่ ก็นิยมไปขอพรให้ติดกันอยู่บ่อยๆ ซึ่งเชื่อกันว่า การไปไหว้บูชาขอพรท่าน จะประสบความสำเร็จตามที่หวังไว้ทุกประการ สำหรับการไหว้ขอพรสมเด็จพระมหิดลตลาธิเบศร นิยมไหว้กันด้วยพวงมาลัยดอกดาวเรือง หรือจะเป็นพวงมาลัยอื่นๆก็ตามสะดวก พร้อมทั้งจุดเทียนและธูปห้าดอก เพื่อไหว้ขอในสิ่งที่เราต้องการ เมื่อเรื่องที่ขอสมหวังก็นิยมแก้บนกันด้วยไข่ต้ม สิบ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือสมเด็จย่า เป็นบุคคลที่มีความสำคัญกับมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง และทุกคนในมหาวิทยาลัยเป็นอย่างมาก ซึ่งด้านหน้ามหาวิทยาลัยจะมีลานสมเด็จย่าตั้งอยู่ เพื่อให้ทุกคนได้กราบไหว้ ทุกคนที่เข้าไปมักจะแวะกราบไหว้กันเป็นปกติ โดยเชื่อว่าลานสมเด็จย่าที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนั้นศักดิ์สิทธิ์มาก ช่วงใกล้สอบจะมีนักศึกษามาไหว้ขอพร ขอให้สอบผ่านกันเป็นประจำ ใครอยากเรียนที่นี่ก็แวะไปกราบไหว้ท่านได้เช่นกัน สำหรับวิธีการไหว้สมเด็จย่าที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนั้น ค่อนข้างมีระเบียบและต้องรักษาความสะอาด การไหว้นิยมไหว้ด้วยดอกกุหลาบ และแก้บนด้วยการวิ่งรอบลานดาวนั่นเอง และนี่ก็คือ สิบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่กับมหาวิทยาลัยที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องของเรา ขอบคุณเรื่องราวดีๆจาก Campus Station แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ